ราศีกันนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่แบบขี้สงสารคอยให้ความช่วยเหลือกับคนอื่น ไม่ว่าใครมีปัญหาหรือว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ยเรายินดีที่จะช่วยเหลือเขาตลอดเลยนะคะทำให้ในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้เราจะคอยช่วยเหลือหรือว่าใครมีงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาให้เราทำเนี่ยเรายินดีที่จะทำซึ่งเรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราไม่ว่า งานเล็กงานน้อยเนี่ยเราก็คว้าไว้ก่อนเพื่อความมั่นคงในระยะยาวนะจ๊ะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย ในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะประหยัดใช้จ่ายค่อนข้างสูงในบางคนนะคะมีการแบ่งเงินเดือนเนี่ยของตัวเองเป็นส่วนๆส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปไว้ใช้จ่ายให้กับครอบครัวอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ไว้เก็บหรือว่าเป็นทุนสำรองให้กับตัวเองนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยในเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะสละโสดนะคะจะได้คนใกล้ตัวมาเป็นคนรู้ใจนะจ๊ะ ต่อมานะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเป็นความรักทางไกลหรือว่าเป็นความรักที่อยู่ห่างกันสักเล็กน้อยนะคะเหมือนเวลากับเขาเนี่ยเวลาเรากับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลื่อมกันเราอาจจะออกไปทำงานตอนกลางวันส่วนแฟนของเราเนี่ยก็อาจจะไปทำงานในช่วงสายๆบ่ายๆเวลาที่จะเจอกันค่อนข้างน้อยนะคะถึงจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าอยู่ห่างไกลกันเนี่ยแต่หัวใจของเรากับเขานี่ใกล้กันเสมอนะจ๊ะส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ